ไปย้ายไปหมองไม้สักก่อน
เอา
บ่เด็กน้อยมันสิมากวนมันเห็นเฮาอุ้ยนั่นนั่น
อุ้ยแม่นหยัง
พี่น้องพี่น้องมีหยัง
อุ้ยอีหยัง
มีหยัง
อุ้ย
เอาต่อพอง
<laughs> เอามาพี่
เอาแนวตักมา
เอาพี่
เอาแนวตักมา
สะดุ้งติงโยมโยมโยมเอามาพี่โอ้ยพี่น้อง ทีมงานเดือดเสดิร์ดปะตอง <laughs> เอามาพี่อุ้ยพี่น้องเลยปะตองไงโอ้ยพี่น้องพอได้ขน่อยพอได้ลงไปเบิ่งน้ำ <laughs> อุ้ยพี่น้อง อุ้ยพี่น้องเลยปะตองไง ครับพี่น้อง คลิปนี้ก็ไม่ยกสะดุ้งเนาะบ่ได้เอาหมวกเอาเหมือกมาเลยพี่น้องช่วงหัวลาน อยู่อัน ห้องอย่างก็ห้องเข้มหน่อย ฮะอย่างก็ ทางในบาร์ไหม
อืมน้องเข้มหน่อย
ห้องน้ำเข้มหน่อยพี่น้องมากับทีมงานผมทีมงานกำลังใส่ เอาเบิ่งพี่น้อง แต่ว่าค่ำแล้วเด้นี่ ปุ่นน่ะเบิ่งทะเว้นสิตกดินแล้วพี่น้องเอ้ยค่ำละ บ่บ่โดนปานใดดอกเนาะพี่น้องว่าแต่ว่าได้ปลา บ่ฮู้ว่าสิโดนบ่โดนบ่เอาไปก่อนอย่าบ่โดนปานใดดอก
ถ้าได้ปลากะสิโดน
เออคันได้โอ้แต่ว่ามันก็บ่โดนดอกยามมันค่ำแหมพี่น้อง โอเคนะครับเนาะ ตัดไปเลยพี่น้อง ไปเบิ่งตอนยกเลยครับเดี๋ยวไปใส่อันนี้ซอยทีมงานก่อนเด้อ บ่ได้บอกเลยจักศอกจักเส้นละบัดนี้
สองเส้นแปดศอก
ปลาสองเส้นเลยเหรอ สองเส้นพี่น้องคันสองเส้นนี่มันปลามักหลุดเด้ กับแปดศอก สองเส้นกับแปดศอกเนาะพี่น้องเนาะไปเบิ่งตอนยกเลยนะครับเนาะ เดี๋ยวใส่ใส่ทีมงานก่อนโอเคครับ พี่น้องใหญ่มาทางเทิงพี่ละเด้อ โอ้ยโอ้ยโอ้ย ปลาเอียงคือโด่งดังโด่งดังซั่นอู้ยไปเอาเส้นเส้นสามมาปะมีบ่ มันอยู่บ้านบึงพุ่นบ่ ด่างเส้นสามไหมพี่น้อง อุ้ย ได้อยู่ ได้อยู่ปลาบักหน้าน้อย
ปลาบังหน้าหน่อย
แต่ว่าปลาโดงเดงโดงเดงอะแหม่คือหลายแท้ ปลาแก้วปลาซิวอะพี่น้องหลายหลาย เอาทีมงานคือลงไปเลิกแต่บัดนี้พี่น้อง หาวน้ำปลา
บ่แม่นมันลงบ่ได้ ก็เลยต้องลง โอ้ยเสียดายปลาบังหน้าแม่นโอ้
เอามันจังไดก็บ่ได้อยู่แล้วค่ะมันต่ำจังซั่นน่ะนะ
ตัวบักใหญ่วะ
อุ้ยแต่ว่ามื้ออื่นเป็นตามาใส่เบ็ดปลาคอเนาะ ได้ได้เสือบ่ เคยได้อยู่นะอยู่นี่ ก่อนที่เขาเจ้าจะมาสูบแม่ปะเอาอยู่บ่
นี่หยังพี่น้อง
เป็นตะเขาบ่
หึ
ไม่หยังล่ะไม่หยังล่ะ
หึ
ปลาบักหน้าน้อยเอามาแน่นหัวสูบหรือปลาโปกกัน ปลาหยัง
ปลาบังหน้า
ปลาบักหน้าน้อยพี่น้อง พุ่นน่ะฟังเสียงปลาหน่อย
เอานั่น นั่น ได้อยู่บ่
โอ้ยเปล่าน้ำปลา <laughs> พี่น้องฟังเสียงป่า ปลาคอแน่เลยจุบจับจุบจับอยู่อุ้ยเป็นแต่มาใส่เบ็ดได้วะ
เสียงพระนิพาบ่นี่
เออ นั่งไหมคุณ
ควร
เฮ็ดจั่งใดหั่นคือสิถ่ายได้ถ่ายนางนำบ่ ป้ายางลงไปพุ่นหน้าท่อพุ่นป้าซั่นปะ
ตาไปใส่
อู้
ควร
เข้าบ่ ปลาหยังปลาขี้เดิด
ปลากระเดิด
ได้อยู่เด้อพี่น้อง แต่ว่าได้เรื่อยๆ ให้ไหนตัดก่อนเนาะสันเนาะ จังไปถ่ายข้างล่างต่อเนาะ ข้างใด ต้องถามทีมงานก่อนเด้อพี่น้อง ปุ่นน่ะฟังเสียงป่าได้เป็นหยังพี่น้อง
ปลาใหญ่หมอง
พี่น้องฟังเสียงป่าได้เป็นหยังพี่น้อง
มันสิเข้ามาอยู่เดะนี่
นั่น
นั่นนั่นนั่น
พี่น้องเขาดีดี นั่นแหม
เอาไม่หยัง
กระตัวอันนั้นล่ะ
ปลาบักหน้า
กระตัวอันนั้นล่ะล่ะนกเป็ดที่ว่าน่ะมันแล่นมานี่ดิอุ้ยบ่แม่นห้างมันอยู่นี่บ่สู นั่นแหม
เรื่องหยัง
นกเป็ดก็ยังเว้าอยู่ ไข่มันหลายแท้เด้อ อ๋อบ่ได้มานี่นางมารับพ่อนางพ่อพ่ออยู่นั่น อุ้ยแต่ว่าปลาหลายหลายพี่น้องเอ้ย หมดคำสิเว้าสิว่า
ไปย้ายไปหม้องใหม่ซะก่อน
เอา
บ่เด็กน้อยมันสิมากวนมันเห็นเราอุ๊ยอุ๊ยนั่น
อุ้ยแม่นหยัง
พี่น้องพี่น้องมีหยัง
อุ้ยอิหยัง
มีหยัง
อุ้ย
ปลาตอง
<laughs> เอามาพี่
เอาแนวตักมา
เอามาพี่
เอาแนวตักมา
สะดุ้งติงโยมโยมโยมเอามาพี่โอ้ยพี่น้อง ทีมงานเดือดเสดิร์ดปะตอง เอามาพี่อุ้ยพี่น้องเลยปะตองไงโอ้ยพี่น้องบ่ได้ขน้อยบ่ได้ลงไปเบิ่งนะ อุ้ยพี่น้อง อุ้ยพี่น้องเลยปลาตองใหญ่ ปลาใหญ่ๆก็ได้ปลาสันปลานั่นมานะ
โอ้ยมาก็มาโลด
<laughs> คนติดปลาตองปานนี้ติ พี่น้องเอาให้เบิ่งอีกทีนึง
หลานก็สิมากวนอยู่เดะนี่ตา
เออ คนรู้จักกันหลานเดินเหรียญ เอาสะดุ้งติ่งเยิบๆอุ้ยปลาคือหลายแท้ มื้อเช้ามาแต่เช้าบ่ล่ะเออพี่น้อง คลิปต่อจากนี้มื้อเช้าแล้วมาอีกอยู่ สะดุ้งติ่งวืดๆนึงปลาคอนี่แม่เนาะ บ่ดอกคันบ่ติ่งปานนี้ อีกบาทนึงก็สิย้ายแล้วเด้อพี่น้องเอ้ย พี่น้องใหญ่กันเด้อพี่น้องโอเคครับ
เดี๋ยวนี้
ใหญ่มาทั้งทึ่งแล้วพี่น้อง แต่ว่าป่าบอนยำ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 อยู่ดีเนาะ แต่มันป่าอย่างนี้หรอวะ นี่แต่ปลาซิวล่ะซะส่วนหลาย โอ้น่ะเสียงนกพี่น้องบรรยากาศบ้านนาอีดี เลิกบ่ ปาดคือเลิกแท้
เลิกเถอะพี่น้อง
คันเลิกรุ่นนี้มันสิได้บ่ปลาเข็งพี่น้องอยากได้ปลาเข็งเด้อนี่ สิไปให้ยายป่นให้กิน เมื่อนั้นกินป่นปลาเข็งแล้วเราแซ่บ
โอ้ย เสียดายปลาบักหน้าแต่มันได้ปลาบักหน้าคือสิ
เอาไปปิ้งบ่
เออ เอาเอามีหยัง
ตามสะดุ้งเตะ
คือเป็นดึกดึกดึก
เอาอีกแล้วเด้อเอาแล้วเด้อ
ฮึฮึ ฮึ
ตีดอย่างแล้วเปล่า อุ้ย
ติดมีแต่ตอพี่น้อง
เยอะแยะเลย
มีแต่ตอเต็มเลย
สะดุ้งสิบ่ขาดอุ้ยป่าบักหน้าคือหลายแท้ของเนี่ย
ตอไม้ ตอไม้
อุ้ย
โอ้ยฝุ่นรุดเบิดละ
นี่อยู่ข้างนอกซะส่วนหลายเนาะ มันอยู่ข้างนอกซะส่วนหลายพี่น้อง
มีแต่ตอไม้ อือเอาออกเลย
เอาเอาออกเลยเหรอ
ยกเบิ่งจักเที่ยเด้
สงสัยยกขามหัวมันน่ะไหม
ย้านเอาบ่ขึ้น ย้านเอาสะดุ้งบ่ขึ้นพี่น้อง
สงสัยยกต่ำยกขวมหัวมันน่ะพี่น้องมันก็เลยติดอยู่ทางล่างหมดเลย ป้าดแบบป่าหลายครับ แต่เบิ่งเขาเจ้าสิมาสูบเด้อบัดนี้ผู้ใดสิประมูลได้เอ้า เดี๋ยวผู้ใหญ่บ้านก็ประกาศอีกเนาะที่ว่าหมื่นกว่าบาทนี่ยังงั้น
แม่น
ผู้ใดประมูลได้ไหม
ผู้ใดประมูลได้ก็มาสู่
เออแต่มันบ่ได้ยอดมันบ่ได้หลายเด้ประมูลนี่อันน้อยๆหนึ่ง พู้นน่ะเว้าถึงมันหลายแท้เด้ปลา แต่ว่าอันเหอะก็หลายโอ้ยปลาๆใหญ่ๆๆพี่น้อง
อู้ตาย เฮ้อหลาย
ไปไปทำเลใหม่พี่น้อง ยับกันมาอีกจังหน่อย แต่ว่าทำเลทองเลยเดี๋ยวนี้ เป็นแต่ปลาหลายวะ เขาบ่ เฮ้ยทำเลทองแต่แบบโอ้ยปลากระแยง
ทำเลทอง
โมหัวได้ปลากระแยง โอ้ยพี่น้องได้ปลากระแยง พี่น้องปลาโอ้ยปลากดหรือปลากระแยงคือเหลืองเฮิงสิวะ
ปลากระแยงปลากระแยง
โอ้ยพี่น้องได้ปลากระแยงหมาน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  ห้องน้ำเค็มหน่อยเด้อพี่น้อง แต่ว่าใหญ่ก็ห้องน้ำเค็มใหญ่ น้ำเค็มหน่อย
ของทางพุ่นก็เป็นตึกๆ
เนาะทำเลดีเนาะ ก็ยังว่าอื่นมาแต่เช้าห้วยเนาะคือบ่ พี่น้องอาจจะมีคลิปต่อๆไปเด้อเพราะว่าทำเลดีมาเบิ่งลาดเลาแล้วก็ได้เลย นี่เด้ปลาตัวนึง อุ้ยแต่ว่าปลาหลายคัก มันยกกับมันได้เลยนี่บาทละตัวสองตัวพี่น้องปลาหลายคัก ก่อนที่เขาเจ้าสิสูบก่อนที่เขาเจ้าประมูลสูบก่อนพี่น้อง อยู่นี่มันก็พุ่นละผู้ใหญ่บ้านก็ประกาศประมูลเขาเจ้าก็ประมูลมาเอา เอาแล้วก็มาสูบแต่ว่าปลาหลายคักพี่น้อง เงินก็สิเข้าหมู่บ้านแน่นอนบ่
แม่น เงินเข้าหมู่บ้าน ว่าบักหน้าใหญ่บ่มาแน่เนาะ โอ้ย
มันหนีแล้วมันเจอบาทแรกแล้ว ดี นั่นแหมมันบาทนึงมันบ่ขาดได้พี่น้อง
ปะ ย้ายไปหม้องใหม่
ไงอีกกันบ่โอเค
อันบ่แม่น อั่น ว่าจั่งซั้นเดะพี่น้อง ย้านมันค่ำก่อน
โอเค พี่น้องย้ายมาทางนี้แต่ว่าทางลงทุลักทุเลแฮง น้ำก็เลิกเพราะน้ำ หมุนเข้ามาทางป่าเลยรอบนี้
ยังเห็นอยู่บ่ มันมืดแล้วบ่
บ่ค่อยชัดปานใดแล้ววะ
แต่ว่าพอได้อยู่แม่นบ่
ทางนี้สิปลาขาวเด้เนาะทางนี้อุ๊ยอุ๊ยแม่นหยังล่ะ
มันของ มันของ
ติ
โอ้ย
อุ๊ย หลายเลย
สามตัว
เอาเอาเนี่ย ตักแล้วก็วางไว้หญ้าเท่านั้นล่ะ สามตัวพี่น้องแต่ปลาบางหน้าหน่อยวะ ปลาหลายแห้งพี่น้องเสียงจุบจับจุบจับอยู่แห้งเดี๋ยววะ เอาเบ็ดมาใส่แต่ว่าบ่มีปลาหมึกไปซื้อปลาหมึกใส่น้อ เบ็ดปลาคอไหมพี่น้อง เห็นละมันเลยดินี่กูด่ะ กูน่ะฟังโหลดเสียง กูด่ะกูด่ะอุ้ย อยู่เฮียนมีด่างเส้นสามอยู่บ่
ไม่มี
มีบ่
ไม่มี
มีเอามาเลยไม่ยกกับปลาซิวนี่
มีแต่เส้นห้า
เริ่มตื่นแล้วเด้อบัดนี้
มีแต่เส้นห้า อีกบาทหนึ่ง
ย้ายไปทางลุ่มเนาะ
ได้พอน่ะสิบนาทีพอถ่ายแต่ละหม้องก็ได้
ก็เอาท่อเบิ่งได้แล้วเนาะพี่น้อง
มันมาค่ำ แต่บ่มาค่ำก็สิคืออยู่ พี่น้อง อันนี้มาค่ำ หึ โอ้ยรอดเบิดเอ้าได้สามตัว เอาพี่น้องง่ายก่อน
ง่ายกันเด้อพี่น้อง พี่น้องทำเลดีดี ที่จักสิได้ส่ำใด เป็นตาปลาค่อปลาดุกหลายหลาย แต่ว่าปลาซิวก็หลายเพราะปลาซิว โอ้ยค่ำแล้วเด้อพี่น้องอาจจะเป็นคลิปสุดท้ายเด้อนี่ จักสิโดนบ่โดน แต่มันค่ำแล้ว เขาจักตัวบ่บุ
มีแต่ปลาซิว พี่น้อง
มีแต่ปลาซิว
บ่คาจักตัว
ค่าจั่งใดเนาะซั่นสองเส้น ค่าปลาซิวต้องเส้นสามเส้นเส้นหนึ่งเส้นสาม เส้นครึ่งก็จักสิค่าบ่ค่าพี่น้องเอ้ย ส่วนมากปลามันอยู่นำขอบ
เฮาย่างลงมามันก็ตื่นแล้วเนาะ ขวกขากขวกขากอยู่ หึ หึ อุ้ยหลายเด้อบ่ะ
ปลากระแยงตัวเดียวหนึ่ง
แต่ยังตัวหนึ่ง แต่คุ้มอยู่ตัวใหญ่
ว่าเป็นตะปากมือนี่
ตัวใหญ่
ปลากระแยงเนี่ยโอ้ยไปปิ้งพี่น้อง ว่ามันปลากด สีเหลืองเออเฮอมันปลากดเด้อพี่น้อง ปลากระแยง ยามน้ำท่วมปลาก็จักมาแต่ไสเนี่ยเนาะบ่ถึง พู้นน่ะพี่น้องเห็นบ่มันบ่อนไวๆไว้ เสียงปลาตอง โดดโดงเดงโดงเดงอยู่
ตึงบ่อนบ่ต้องห่วง
มันแฮ่งบ่แม่นปลานั่นโดดโดงเดง
มันบ่แม่นปลาค่า
พวกปลาซิวปลาแก้วพี่น้อง
อีกบาทหนึ่งพี่น้อง
โอเค จักบาท น่าจะได้ปลากระแยงจักตัวพี่น้อง
ได้พอหานาทีบ่ล่ะวิดีโอก็ได้
บ่ได้เขาเจ้าก็เบิ่งคือเก่า เนาะพี่น้อง กว่าสิหาได้แต่ละคลิปเนาะพี่น้อง คือบ่มีผู้ใดมาใส่ดงใส่ด่างหยังฮะ
นี่
พูดอะ
นี่นี่ล่ะ
อุ้ยเสียงปลาคออยู่ในอุ้มแหม
หึหึพี่น้อง
นี่หยังล่ะอุ้ยกะแยงใหญ่
นี่ไง
พี่น้องได้กะแยงใหญ่
ป๊า ดบ่แม่นปลากด
กะแยงได้โกดคือเหลืองเออเหิงสั่น
กะแยงกะแยง
โกด พี่น้องเบิ่งไปกะแยงใหญ่ได้อบัดนี้พี่น้อง
กะแยง
อุ้ยเอาอีกแน่อย่าฟ้าวอุ้ยมันสิเหี่ย พี่น้องปาดอุ้ยเอาอีกเอาอีกให้ฟังเมียพุ่นน่ะฟังเสียงโลด พี่น้องปิ้งแซ่บเถอะเด้อนี่ โอ้ยปลากระแยงใหญ่พี่น้อง อุ้ยหนักตึงวันหนึ่งวันปรากฏอรรถ โอ้แสดงว่าปลากระแยงหลายเด้อนี่พี่น้องปลากระแยงพวกปลาเนื้ออ่อนแม่นปลากระแยงปลากดปลาเสี่ยม ปลาขาว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมื้ออื่นเช้ามาแต่เช้าเนาะพี่น้องเนาะ อุ้ยพุ่นน่ะเบิ่งมันอยู่ในอุ่มแหมมึงไงแม่
อืม
ไปซื้อปลาหมึกน้ำยายผ้าบ่ฮะ
ถ้าอยู่นิ่งๆมันก็ได้อยู่นั่นล่ะ
ไปซื้อปลาหมึกแล้วก็ มาใส่เบ็ดนำ ยกสะดุ้งแล้วจังมายามเนาะพี่น้องเนาะคืออยู่ ได้อีกบ่ปลากระแยง
พู้นน่ะ
ปลาหยังอั่นปลาหยัง
โอ้ปลาซิวแหมหลายคัก เอ้าอีกบาทหนึ่ง
ปลาซิวผู้ใดมักปลาซิวมาเด้อพี่น้อง
โอ้เนาะ ยกเอาได้บาทละถ้วยพุ่นเดะนี่พี่น้อง
มันหลาย เข้าสู่บาทพุ่นละไป
เดี๋ยวเอาด่าง โอ้ยบ่ได้เอาด่างเส้นสามอันนั้น
พุ่นน่ะฟังเสียงปลาอยู่ในเหิน เสียงปลาอยู่ในอุ้มในหยังพี่น้องปลาคอหลายพร้อมแล้วนี่ไป โอ้สะอ่อนนี่ ประมูลเอาให้ผู้ใดมาเฮ็ดพญายาบ่
โอ้ยอายแล้วบ่ดอกหมื่นหนึ่งพุ่น
บ่เฮาประมูลให้เรามาเอาไหม
บ่บ่ ไอ้ยาเลาก็สิปล่อยให้คนเอาเบิดดอกเลา
จังวางซั่น
บ่ได้มีเวลามาเฝ้าดอก
เอาสะดุ้งคือเป็นติ่งๆพี่น้อง
ไปเดี๋ยวนี้ บ่มี
บ่มีแม่นบ่ โอเค
ไปหม้องใหม่เราสิพา
ย้ายหม้องอีกกันเด้อพี่น้อง พี่น้องเบิ่งปลาโดดดงเดงเดงแต่ว่าปลาซิว
แต่ว่าปลาซิวเด้อ
แต่ว่าหม้องนี้ของปีที่แล้วได้เด้อพี่น้องปลาขาว มาก็จื่อได้อยู่ได้เห็นมาก็ได้ แต่ว่ามันบ่เป็นจั่งซี้ตอนปีที่แล้วมันจุบจับจุบจับจุบจับจักแม่นหยัง ค่ำแล้วเด้อพี่น้องลาด้วยคลิปนี้ล่ะอุ๊ย แต่ว่าสิจักนาทีสองนาทีเท่านั้นล่ะพี่น้อง มันค่ำโพดเด้อพี่น้องสิว่าให้ บาทแรกเบิ่งดูได้บ่ปลาขาวบ่อุ้ยได้อยู่ปลากระแยง
ใส่เลย
ดีเห็นอยู่ดินั่นแหม
ใส่ ใส่ เออ
เร็วๆมันสิค่ำ <laughs> พี่น้องบ่ได้พะวงหยังเดะพะวงนำมันสิค่ำอุ้ยปลากระแยงคือหลายเถอะวะ
ได้ตัวใหญ่พร้อม
เออ มื้อเช้าสิมาแต่เช้า อุ้ยพี่น้องเห็นบ่ ปลาตอง
เป็นหยังล่ะ
ตื้มตามตื้มตามพี่น้องเอ้ย อุ้ยพี่น้องอีกบาทหนึ่งค่ำแล้ว โอเคอุ้ยเด็ดเด็ดเด็ดอยู่ แต่บ่ค่อยได้เด้แต่ว่าหมายถึงว่ามันปลาทุกทุกอันที่ได้มันโอเคไหมพี่น้อง ปลาเนื้ออ่อนไหม เดี๋ยวสิมาแต่เช้ามื้ออื่นได้บ่ได้จังว่ากันเนาะพี่น้องเนาะ คันยายนางเราบ่ชวนไปหาปลาขอนก่อน อืมอยู่ในอุ้มก็หลาย เสียงปลาตอง เขาบ่
ใส่
จักแล้วเด้อบ่เห็นนี่อีกบาทหนึ่ง
อืม
อีกบาทหนึ่งล่าเลยเด้อพี่น้อง เอาปลากระแยงจักตัวกันนะพ่อหีบกันนะ สามสี่ตัวห้าตัวแล้วเด้เราบ่หรอกได้ แต่ว่าหน้านี่มันบ่ไข่เด้อพี่น้องปลากระแยง หน้าฝนเอ้ย ปลากระแยงไข่ดีเป็นตาหน่าย สิปิดคลิปแต่ว่าก็สิยกต่อยจักหน่อยอยู่ล่ะพี่น้องเอ้ย
หึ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 พี่น้อง
อิหยังล่ะ เฮ้ยปลาหยังอั่น
เดี๋ยวปลาบังหน้า
พี่น้องปลาบักหน้าเขา นี่แหละมันเป็นตะยกต่อนี่แหละ
ลาพี่น้องซะคำละ
เออ บ่ค่อยได้ปานใดดอกแต่ว่ามันก็ได้เรื่อยๆอยู่แหมพี่น้องแต่ว่าบ่ได้แบบบาดยาวๆเข้ามาจั่งซี้นะพี่น้อง แต่ว่าก็สิยกต่ออยู่โอเคแต่สิลาพี่น้องแล้ว ครับพี่น้อง คลิปนี้ก็บ่ค่อยโดนปานใดเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวคลิปต่อไปเดี๋ยวสิมายกนี่ล่ะห้องเข้มน้อยนี่ล่ะพี่น้อง ห้องน้ำเข้มน้อยเพราะว่าป่าค่อนข้างหลายอยู่นะ เพิ่งมาค่ำมาสายนำพี่น้องเนาะเลยบ่ได้เบิ่งปานใดเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าก็ได้เนี่ยให้พี่น้องเบิ่งเรื่อยๆอยู่แล้วพี่น้องเนาะโอเคครับ ก็ขอบคุณหลายๆนะพี่น้องเนาะคนที่เบิ่งจนจบ คนที่เข้ามาเบิ่งใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามด้วยครับนี่แหละครับเดี๋ยวสิ พาเบิ่งเงินยกสะดุ้งวิถีอีสานให้เบิ่งจังซี่แหละครับ มองหันมองนี่ให้พี่น้องเบิ่งเรื่อยๆครับพี่น้อง โอเคเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็พอส่ำนี้ก่อนนะครับเนาะพี่น้องเนาะ บ๊ายบายขอบคุณหลายๆครับ เบิ่งวิว ค่ำเติบแล้วพี่น้องเอ้ย